ครับผม ช่วงนี้เรา ก็ชำแหละเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสับกันนะครับ เครื่องในก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มกระดูกสักเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะหรอก เราส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ต้มวันหลังนะครับ สำหรับกระดูกไก่ กระดูกเป็ดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เกลือ มะนาว คั้นเนื้อเป็ดครับ คั้นบีบเอาน้ำมันออกเด้อพี่น้องเด้อ คั้นบีบเอาน้ำออกเด้อ มันสิได้บ่คาวเด้อพี่น้องเด้อ สิได้บ่คาวครับ แต่ว่าคือว่า บีบเอาน้ำมันออกพี่น้อง รอขั้นตอนต่อไป ก็ดูในขั้นตอนที่ต้องผัดเครื่องในให้สุกก่อนนะครับเด้อ สำหรับลาบเป็ดเฮามื้อนี้ก็ลาบเป็ดสูตรขอนแก่นคือเก่าครับ เฮ็ดยามใดกินยามใดแซ่บทุกยาม ลาบเป็ดขอนแก่นนี่ก็ได้ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นพะนะ เพิ่นว่า ฝนตกห้ามเธออยู่แถวใด
อยู่ก่อนถึงร้านค้า
โอ้ แสดงฝนมาจากทางฝุ่นก่อนบ่ มีฝนอยู่ที่ก่อนว่าฝนมันตกที่ก่อนว่าซั่น
ตกเรื่อยๆ เนี่ยมันสิเบิดมื้อแล้ว
เออ แต่ว่านกมันออกบินแล้วเด้ พระเจ้าบอกสังเกตนก
ก็ตกแฮงอยู่แป๊บเดียว ไปเรื่อยๆ สิ
ฝนสิแฮงบ่แฮงให้สังเกตนก ใกล้แล้วครับ ใกล้สุกแล้ว รอจักครู่นะครับเด้อ ครับ เราก็ได้เนื้อเป็ดกับเครื่องในเป็ดเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ พักไว้ให้เย็นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวปรุงเด้อ มันสิคายเครื่องเร็ว ต้องพักให้เย็นๆ จักหน่อย ให้มันเย็นก่อน ค่อยไปปรุงเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ตามนี้เลยครับ อายทวนๆ อยู่นี่ เข้ามาสู่โหมดการปรุงลาบเป็ดครับพี่น้อง กะคือเก่าเหมือนเดิมแหละครับ ข้าวคั่ว หัวหอม พริกป่นอย่างละนิดละหน่อยครับ เพราะว่ามันเผ็ด บักพริกนี่ เพิ่นว่าอย่าใส่หลายเลยมันเผ็ด บักพริกมีหน้าที่เดียวพี่น้อง เผ็ดเท่านั้น เพราะฉะนั้นกะพริกชุดนี้กะบ่ทันได้เคยคั่ว กะสิลองใส่เบิ่งจักหน่อย สาเกิน ย้านมันเผ็ด เผ็ดแล้วเอาคืนยากแท้ๆ ข้าวคั่วใส่ลงไป อันนี้ก็คือกัน เพิ่นว่าอย่าใส่หลาย ผู้ลางคนว่ามันแหยะเพิ่นนะ เอา แหยะก็แหยะ บ่แหยะ บ่หลายก็บ่หลาย เพิ่นว่าหวา ผู้ลางคนเพิ่นว่าอย่าใส่หลายมันแหยะ ข้าวคั่ว จักหน่อย คนสาเกินบาดนี้ คนเข้ากันพี่น้อง ลาบเป็ด ถืกกินบ่น้อ ผู้ทางไกล กลิ่นฮอดลอยไปหาบ่น้อพี่น้องเอ้ย ลาบเป็ด โอ้ เป็นตาแซ่บตั๊วล่ะ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ เดี๋ยว รอสักครู่พี่น้อง รอสักครู่ รอสักครู่ เอา ก็ชิมลาบเป็ด เอาน้ำไป ชิมดู นักชิมจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา นี่ครับ ไม่ใช่นักฆ่านะ นักชิม เอา ชิมดู ชิมดู บ่ทันได้ใส่หอมดอก ชิมเบิ่งสาเกิน เอาไป แซ่บ แซ่บแล้ว คือว่าจั่งซั่น ฮะ มันสิแซ่บไวแท้ นักชิมจากลุ่มเจ้าพระยาบอกว่าแซ่บแล้วพะนะ หอมลงซั่นตั๊ว คันว่าแซ่บแล้ว นั่น หอมแน่ ใบผักสะแงะติ ทั้งอื่นทั้งหนึ่งเรียกสะระแหน่ ห่าลางหม่องเอิ้นผักสะแงะพะนะ จักมันสะแงะจั่งใดคืออยากหัวหลาย คือจั่งว่าจั่งซั่น สะระแหน่ใส่ลงไป โปะหน้า แซ่บแท้เด้อเปเล่ เธอได้กินน่ะ กับป๋า สวยงามตามท้องเรื่อง ผักอย่าใส่เยอะ ใส่พอเป็นพิธี ให้พอมีสีเขียวประปราย ใส่หลายกะก้อยผัก ลาบผักสู่กันกิน สิเป็นสิว่าอีก ยากอีก ผู้จอบสติหวา นะ อันนี้เฮาก็เอาผักสะระแหน่โปะหน้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงาม นั่น ไปล่ะ สราวุธ ขออโหสิพี่น้อง หนึ่งหันซ้ายเข้า ขออโหสิ โหสิ ซ้ายเข้าพี่น้อง กะตามนี้ครับ ลาบเป็ดเฮาก็สวยงามคือเก่าล่ะครับ กะเด้อพี่น้องป้องปาย พี่น้องผู้ผู้ทุกคนมากินลาบเป็ดนำกันสะละละ มา สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ ป๋าดาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ในวันที่ฝนพรำ ในวันที่ฝนริน ในวันที่ฝนมันอึมครึมอึมครึมยังไงก็ไม่รู้นะครับ จะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวก มันจื้น มันจื้นนะพี่น้อง ก็เลยว่าส่ำนี้แหละนะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ